สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองและก็เด็กๆที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ วันนี้มาพบกับห้องเรียนออนไลน์ในรายวิชาภาษาไทยโดยคุณครูนิดา ปัญญายาวนะคะ หรือว่าครูแต้วนั่นเองค่ะ เด็กๆหลายคนก็คงจะคุ้นหน้านะคะ เพราะว่าในปีการศึกษาที่แล้วเราเรียนด้วยกันในรายวิชาภาษาไทยในระดับชั้นป .หนึ่ง นะคะอ่าปีนี้เด็กๆขึ้นป .สอง ครูแต้วก็ตามขึ้นมาในชั้นป .สอง เหมือนกันค่ะ ก็มาสอนในรายวิชาภาษาไทยเช่นเคยนะคะเนื้อหาที่นำมาฝากเด็กๆในการเรียนออนไลน์นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมในการก่อนเรียนในระดับชั้นป .สอง นะคะ แล้วก็เป็นการทบทวนความรู้เดิมด้วยนะคะเด็กๆพร้อมเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเรียนกันเลยค่ะ เรื่องแรกเป็นเรื่องอักษรและการประสมคำค่ะ อักษรและการประสมคำแบ่งออกเป็นสองชนิด มีอักษรไทยและการประสมคำนะคะอ่ะสองชนิดนี้ส่วนรายละเอียดคุณครูแต้วจะไปทีละเรื่องนะคะ เป็นคลิปวิดีโอไปอ่าจะแบ่งเป็นคลิปเป็นคลิปไปนะคะ ถ้าเราเป็นคลิปเดียวอาจจะยาวเกินไปนะคะอ่าเรื่องแรกที่เด็กๆจะได้เรียนคืออักษรไทยนะคะ เมื่อกี้เห็นแวบๆมีกี่ชนิดนะคะ มีทั้งหมดสี่ชนิด มีพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ และเลขไทยนะคะอ่าทั้งหมดสี่อันนี้เรื่องแรกที่เรียนคือเรื่องพยัญชนะนะคะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัวคะอ่ามีทั้งหมดสี่สิบสี่ตัว สี่สิบสี่ตัวที่เด็กๆเคยเรียนมาแล้วนะคะ สี่สิบสี่ตัวตั้งแต่กอไก่จนถึงฮอนกฮูกเลยอ่ามีเทคนิคนิดหนึ่งนะคะ มีเทคนิคคือเวลาอ่านให้เด็กๆอ่านประสมด้วยสระอ เช่น ก ข ข ค แบบนี้นะคะอ่าพร้อมแล้วไปอ่านพร้อมกันเลยค่ะอ่าตัวแรกนะคะ ก ข ข ค ค ค ง จ ช ช ซ ช ย ด ต ถ ท ท น ด ต ถ ท ท น บ ป ผ ฝ พ ฟ พ ม ย ร ล ว ส ส ส ห ร อ ห อ่าง่ายไหมคะอ่าถ้าง่ายเด็กๆฝึกออกเสียงด้วยนะคะ อ่า พยัญชนะไทยเมื่อกี้มีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว แบ่งตามระดับพื้นเสียงนะคะ เราเอามาแบ่งอีก สี่สิบสี่ ตัว เรามาแบ่งออกเป็น สาม หมู่มีดังนี้ค่ะ อ่า หมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่หนึ่งคืออักษรกลาง อักษรกลางมีทั้งหมด เก้า ตัวนะคะ มีก จ ด ด ต ต บ ป อ มีเทคนิคการจำคือ ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง อ่า เด็กๆพูดตามอีกครั้งนะคะ ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง อ่า ได้กันแล้วใช่ไหมคะ อ่า ไปเรื่องต่อไปค่ะ หมู่ที่สอง หมู่ที่สองคืออักษรสูงนะคะ อักษรสูงมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว สิบเอ็ด ตัวมี อ่า ตัวแรกคือ ผอ ฝอ ถอ ถอ ขอ ขอ สอ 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 หอ ชอ เทคนิคการจำคือ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน อ่านพร้อมกันค่ะ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน อ่า ได้แล้วใช่ไหมคะ ได้แล้วไปต่อค่ะ อักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว อ่า ในหน้านี้มี สิบ ตัว แล้วก็มีหน้าถัดไปอีก สิบสี่ ตัวนะคะ อ่า ตัวแรกของอักษรต่ำคือ งอ ยอ นอ ยอ นอ รอ วอ มอ ลอ ลอ เทคนิคการจำสิบตัวนี้คือ งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลก อ่า พร้อมกันอีกครั้งค่ะ งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลกนะคะ อ่า จำได้แล้วไปต่อค่ะ อ่า อักษรต่ำต่อจากเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้เป็นอักษรต่ำทั้งหมด สิบ ตัว ต่อไปอีก สิบสี่ ตัวนะคะ อ่า ตัวแรกคือ อ่า พอ พอ คอ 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 ฟอ ทอ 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 ซอ ชอ ชอ ฮอ อ่า มีเทคนิคการจำอีกเหมือนกันค่ะ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ อีกครั้งพร้อมกันค่ะ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ อ่า ได้แล้วใช่ไหมคะ ได้แล้วใช่ไหมคะ ทั้งสามหมู่เลย อักษรเมื่อกี้พยัญชนะไทยแบ่งออกเป็นสามหมู่ เป็นอักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำ อักษรกลางมีทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆ อ่า อักษรกลางมีทั้งหมด เก้า ตัวนะคะ อ่า อักษรสูงล่ะคะ อักษรสูงมี อ่า สิบเอ็ด ตัวค่ะ และอักษรต่ำมีทั้งหมดกี่ตัวคะ อ่า มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว รวมกันแล้วพยัญชนะไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวนะคะ อ่า จำกันได้แล้วใช่ไหมคะ อ่า ถ้าจำได้แล้วคุณครูแต้วมีคำถามค่ะ อ่า คำถามทบทวนที่เราเรียนกันไปเมื่อกี้ครูแต้วถามว่าพยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัวจัดหมู่ได้กี่หมู่อะไรบ้าง พยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัวจัดหมู่ได้กี่หมู่และอะไรบ้างนะคะ เด็กๆนำสมุดขึ้นมาเลยค่ะ สมุดที่เราใช้เรียนนะคะ ที่คุณครูแจกให้ไปหนึ่งเล่มพร้อมกับหนังสือนะคะ อ่า ถ้าเอาสมุดขึ้นมาแล้วอย่าลืมเขียนวันที่ เขียนชื่อ เด็กหญิง เด็กชายอะไร นามสกุลอะไรนะคะ และเขียนคำถามลงไปด้วย เสร็จแล้วค่อยเขียนคำตอบนะคะ ว่าพยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัว จัดได้กี่หมู่ และก็มีตัวอะไรบ้างนะคะ อ่า ทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาอวดกันนะคะ อย่าลืมเขียนสวยๆด้วยนะคะ ครูแต้วรอชมอยู่ สำหรับวันนี้ครูแต้วมีเนื้อหามาฝากแค่นี้นะคะ สำหรับเรื่องถัดไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสระนะคะ เด็กๆเตรียมตัวกันให้พร้อมแล้วเจอกันคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ